สวัสดีครับนักบัญชีนะครับ วันนี้ก็จะมา คุยกันในเรื่องของรายการปรับปรุง รายการปรับปรุงเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นในทางบัญชีเนี่ยคุณก็ต้องดูว่ามันการที่เราจะต้องมาปรับปรุงเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุใด ถ้ามันเกิดจากข้อผิดพลาดนะครับหรือการไม่บันทึกบัญชีในอดีตที่เกิดขึ้นนะฮะวิธีการปรับปรุงนะครับคุณอาจจะต้องใช้วิธี retrospective นะเพราะฉะนั้นการบันทึก retrospective เนี่ยก็คือเป็น restatement นะก็คุณก็ต้องไปแก้งบการเงินตั้งแต่ปีที่ผิดนะไล่กระทบยกมายกไปยกมานะครับแล้วก็ยกไปในการแก้ไขตัวงบการเงินที่มันทำผิดไว้ในอดีตนะก็กลับมาแก้ นะเพื่อที่จะบันทึกให้มันถูกต้อง หรือการที่มันผิดเนี่ยมันเป็นกระทบคุณต้องทำการวิเคราะห์นะครับว่างบการเงินที่มันผิดเนี่ยมันไปกระทบต่อในภาคส่วนไหนของทรัพย์สินหนี้สินทุนรายได้รายจ่ายนะครับ แล้วก็ดูนะเพราะฉะนั้นการวิธีการ retrospective restatement ก็จะได้งบการเงินที่ถูกต้อง กับถ้าเกิดคุณไม่สามารถทำวิธีย้อนหลังประหนึ่งทำใหม่ได้เนี่ยคุณก็อาจจะต้องเลือกใช้วิธีนะครับ prospective นะก็คือมาพิจารณานะครับปรับปรุงนะงบการเงินที่เกิดความผิดพลาดในอดีตนะครับ หรือการบันทึกไม่ครบถ้วนในงบการเงินที่เป็นปีปัจจุบันนะฮะเพราะฉะนั้นดูว่าสิ่งที่เกิดความผิดพลาดในอดีตเนี่ยวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยเกิดจากกระทบต่อทรัพย์สินหนี้สินทุนรายได้รายจ่ายขึ้นมาที่เกิดขึ้นในอดีต คุณก็มาวิเคราะห์ปรับปรุงมาเพราะฉะนั้นถ้าส่วนไหนที่มันไปกระทบต่อกำไรขาดทุนในอดีตนะคุณอาจจะต้องมาปรับปรุงกับบัญชีกำไรขาดทุนสะสมยกมาต้นงวดนะครับ กับตัวบัญชีที่เป็นตัวความสัมพันธ์ของความผิดพลาดนั้น นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะต้องมาบันทึกปรับปรุงทรัพย์สินหนี้สินนะแล้วก็ ในตัวเนี้ยเพื่อให้ตัวงบในปัจจุบันน่ะมันสะท้อนแล้วก็ support ตัวความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีตนะแล้วมาปรับปรุงในปัจจุบันเพื่อให้งบในปีปัจจุบันน่ะเป็นตัวแก้ไขปัญหาในอดีตที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการที่คุณจะมาปรับปรุงในงบในปีปัจจุบันเนี่ยนะก็ต้องเข้าใจว่าปรับปรุงแล้วผลกระทบอย่างไรในหลักการบัญชีนะครับ ส่วนในกรณีที่เกิดความผิดพลาดเนี่ยที่เกิดขึ้นแล้วมันไปกระทบต่อตัวภาษีเงินได้นิติบุคคล ไอ้เจ้าตัวที่กระทบต่อภาษีเงินได้นิติบุคคลน่ะหนีไม่พ้นนะครับคุณจะต้องไปปรับนะครับการยื่นภาษีเงินได้นิติบุคคลในแบบภงภงดห้าสิบนะซึ่งในแบบภงดห้าสิบเนี่ยถ้าเกิดผิดพลาดในปีไหนเนี่ยคุณก็ต้องทำแบบภงดห้าสิบนะปรับปรุงยื่นเพิ่มเติมนะ ยื่นเพิ่มเติมกระทบภาษีเป็นปีๆไปสำหรับปีที่เกิดความผิดพลาดนะอาจจะเกิดจากภาษียื่นไว้ขาดยื่นไว้เกินยื่นขาดคุณก็นำต้องนำส่งเพิ่มนะครับมีเบี้ยปรับไหมมีเงินเพิ่มไหมส่วนถ้าเกิดคุณเอ่อเมื่อกี้คือยื่นขาดนะแต่ถ้าเกิดยื่นเกินเนี่ยคุณก็ต้องมาพิจารณาดูว่าจะขอคืนภาษีหรือไม่นะครับก็เป็นหน้าที่ของผู้ประกอบการนะครับก็ทำให้มันถูกต้องซะเพราะฉะนั้นตัว บัญชีถ้ามีการปรับปรุงแก้ไขให้มันถูกต้องนะฮะมันก็จะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นนะครับว่าสิ่งที่ผิดพลาดเนี่ยมีได้นะครับแต่ตัวที่กระทบมาเราก็พยายามตรวจพบนะครับทำการแก้ไขนะครับให้ถูกต้องตามหลักการขอบคุณมากครับสวัสดีครับ